ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ จะพานะคะทุกคนมาเดินป่าเล่นๆนะคะ ก็ ถือว่า ป่าที่นี่นะคะก็ยัง อุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ก็ ยัง มีต้นไม้นะคะเล็กใหญ่นะคะ แล้วก็บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมี ป่านะคะที่แบบ มีต้นโปรงเยอะๆ แล้วก็มีแบบ ต้น ตองกองเยอะๆอะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นป่านะคะที่ยัง อุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ก็ยัง มีต้นไม้แบบเล็กๆใหญ่ๆนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะก็จะ พาไปเดินป่าเล่นๆนะคะ พาไปเดินป่าเล่นๆเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ อากาศก็ร้อน แล้วก็เป็นช่วง มีนานะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นช่วงแบบนี้นะคะ เวลาเราเดินป่าเล่นๆ หรือว่าเราไปที่ไหนก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่เราไม่ควรทำคือ เราเผาป่าเนาะ <laughs> เราอย่าทำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงแล้งนะคะ แล้วก็แบบ ไฟมันจะติดง่ายๆนะคะ ไฟจะติดง่ายมากเลยนะคะ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาเรามาเดินป่าเล่นๆแบบเนี้ย เราอย่า เผาป่านะคะ <laughs> เนาะ ถ้าเราเผาป่า หรือว่าเราทำลายธรรมชาติเนี่ย ต่อไปก็จะไม่มีแบบ ธรรมชาติให้เรา ได้ ไม่มีธรรมชาติให้เราแล้วนะคะ แล้ว ช่วงนี้นะคะก็จะมีแบบ เสียงนกเสียงกานะคะ ก็ ร้องนะคะ เสียงนกเสียงกาก็ร้องนะคะ แล้ว ที่นี่ก็พูดถึงว่า อุดมสมบูรณ์ไหมอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ มันจะมีแบบเป็นที่แบบสลับกันไปเนาะ มันจะมีต้นไม้ต้นโปรงแล้วก็มีต้นตองกองอะไรนี้นะคะ แล้วก็ ถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ เดี๋ยว ยังไงเราค่อยๆเดินไปแล้วก็คุยกันเนาะ วันนี้ก็จะเป็นการแบบ พาไปดูป่าเนาะ ค่ะก็ บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็ร่มรื่นดีนะคะ มีแบบ แมลงเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ มีเสียงนกเสียงก้าอะไรร้องอยู่นะคะ ก็ต้นไม้บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีแบบ ต้นแบบเล็กใหญ่เลยนะคะ ร่มรื่นดีค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ถ้า ต้นไม้ไม่มีต้นไม้นะคะ ถ้าเราเดินแบบนี้เนี่ย อากาศมันจะร้อนนะคะ มันจะร้อนอบอ้าวแล้วก็ เราเดินแบบนี้คงเดินไม่ไหวเนาะ เดินแบบไปแบบที่ไหนแบบใกล้ๆนะคะ ก็คงไม่ไหวเนาะ แต่อันนี้ก็คือ ถือว่ามีต้นไม้นะคะ ให้ร่มเงาให้เราด้วยนะคะ อันนี้เนาะเดี๋ยวก็ เราก็ ค่อยๆเดินไปนะคะ ก็ถือว่า เราก็มาไกลแล้วนะคะ มาไกลเหมือนกันเนาะ ก็ร่มรื่นดีค่ะ อากาศก็ร่มรื่นดีนะคะ มันก็ไม่ร้อนนะ ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ ช่วงเวลาแบบนี้นี่อากาศจะร้อนมากนะคะ แล้วก็มีเห็ดตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นเห็ด ที่มันแห้งๆแล้วเนาะ ก็ มีความสวยงามของเห็ดนี่เนาะ อันนี้เป็นเห็ดแบบแห้งๆนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ ถ้าแบบมีร่มเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มี ลมพัดมาแบบเย็นๆนะคะ ก็ จะทำให้เรารู้สึกแบบสบายตัวนะคะ สบายตัวแล้วก็เวลาเราหายใจนะคะ อากาศจะสดชื่นมากนะคะ อากาศจะสดชื่นแล้วก็ เวลาที่เรามองไป ทางด้านไหนนะคะ ก็ จะทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะ มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ ก็ทุกครั้งนะคะที่ เรา ไปเดินป่าเล่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าแบบ เราเดินไปแบบ ใกล้ๆเนี่ย ก็จะ ไป ถ่ายทำคนเดียวเนาะ หรือว่า บางครั้งจำเป็นจริงๆต้องเข้าป่าก็จะไปคนเดียวแล้วก็ถ่ายทำคนเดียวนะคะ แต่ถ้าบางกรณีแบบ เรามีลูกแบบนี้นะคะ ก็ บางครั้งหนูก็พาลูกๆมาเดินเล่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ก็พาลูกมา เดินเล่นด้วยนะคะ ก็ มากัน3คนเนาะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง ปิดเทอมอยู่เนาะ ก็ถ้ามาแบบมาเที่ยวป่าแบบไกลๆแบบเนี้ย ก็พาลูก2คนมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ก็เรามาแบบนี้นะคะเราก็ไม่แบบ รีบเล่นเนาะ หรือว่าเราแบบเดินเร็วๆหรือว่าวิ่งเร็วๆแบบนี้เราไม่ทำแบบนี้นะ ถ้าเราพาลูกของเรามาด้วย หรือว่าพาเด็กๆมาด้วยแบบนี้นะคะเราก็ ค่อยๆเดินไปนะ ค่อยๆเดินไปเนาะ ไป ค่อยๆเดินไปเนาะเวลาเด็กเหนื่อย ก็ให้เด็กนั่งพัก หรือว่า เวลา เด็กเขาอยากกินน้ำ <laughs> แบบนี้นะคะก็ให้ดื่มน้ำเนาะ ถ้าเราพาเด็กๆมาเราก็ไม่ควรแบบรีบเร่ง ถ้าเรารีบเร่งเกินไปก็จะทำให้แบบ เด็กเหนื่อยแบบนี้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็มาด้วยกัน3คนเนาะ มากับ ลูกนะคะ กับลูกสองคนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบปิดเทอมอยู่เนาะ เด็กๆก็ไม่ไปเรียนหนังสือนะคะ ก็ชวนกันมาเที่ยวป่าเล่นๆนะคะ ก็มาด้วยกัน3คน <laughs> แต่ก็ถือว่าวันนี้เราเดินไกลนะคะ เดินไกลเนาะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนาะ เหนื่อยแต่เราก็ค่อยๆเดินไปเนาะ เราค่อยๆเดินไปนะ ถ้าเราวิ่งเร็วๆหรือว่าเราแบบ เดินเร็วๆก็เหนื่อยนะ แต่วันนี้คือเราพาเด็กๆมาด้วยนะคะ เราจะไม่แบบ รีบเร่งเนาะ เราจะค่อยๆเดินไปนะคะ ถ้าเหนื่อยเราก็จะนั่งพักแบบนี้นะคะ เราก็จะชมนกชมไม้นะคะ ก็จะมีนกบางอย่างเนาะ ก็มีเสียงร้องแปลกๆแบบนี้นะคะ นี่ได้ยินไหมคะกำลังร้องหนึ่งตัวนะ ซึ่งก็แบบเสียงแปลกๆนะ นกตัวนี้นะคะ นี่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะคะกำลังร้องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเดินไปต่อเนาะ ค่ะก็ช่วงนี้นะคะที่แบบ ใบไม้ที่แห้งๆก็มีเยอะแยะนะคะ แล้วก็แบบที่ยังเขียวอยู่ก็มีนะคะ ก็ ถือว่า ไม่ได้แบบแห้งไปหมดเนาะมันก็ยังมีแบบ ต้นไม้เนาะ สีเขียวๆให้เรา ได้ดูบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็มีแมลงร้องด้วยเนาะ แล้วก็มีเสียงนก เสียงกานะคะ ร้องนะคะ ค่ะถ้าเราแบบพา เรา มาแบบเดินป่าเล่นๆแบบนี้เนาะก็จะเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ซึ่งต้นไม้ ต้นนี้เนาะก็มีใบแบบ สีแดงๆเนาะ สีแดงๆนะคะ ก็ สีแดงๆเนาะแล้วก็แบบมียอดแบบอ่อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ วันนี้เราก็มาไกลนะคะ เดินมาไกลมากเลย แต่เราแบบค่อยๆเดินนะคะ เราไม่ได้แบบรีบเร่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทรัพยากรที่นี่ ก็ถือว่า ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ยังไม่ได้แบบถูกทำลายไปแบบ เป็นภูเขาหัวโล้นอะไรนี้นะคะ ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ก็ พามาเดินป่าเล่นๆเนาะ แล้วก็มาฟังเสียงนกเสียงการ้องนะคะแล้วก็แบบมาดูแบบ ธรรมชาติที่นี่นะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะก็ บริเวณที่ เห็นทางด้าน ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะแล้วก็แบบ เขา กำลังออกดอกอยู่เนาะ ซึ่งก็จะเป็นแบบสีขาวๆเนาะ ขาวๆเต็มต้นนะคะช่วงนี้ก็ถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนแต่ว่า ต้นไม้นะคะบางชนิดก็แบบออกดอกด้วยนะคะ ออกดอกด้วยนะ อันนี้เราก็ขึ้นมาเนาะบนที่แบบเรียบๆแล้วนะคะ เส้นทางที่เราเดินไปแบบนี้นะคะมันก็ไม่ใช่แบบเป็นเส้นทางที่แบบ รถใหญ่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะ ก็เก่งสุดก็เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะที่มาเนาะ เก่งสุดก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นรถแบบใหญ่ๆก็มาไม่ได้นะคะ นี่อันนี้ก็คือลมพักไปมานะคะ ก็อากาศเย็นค่ะ ถ้าลมพักมาแบบนี้นะคะก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายนะคะ ไม่เหนื่อยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่สำคัญคือแบบเราต้องมีแบบต้นไม้เนาะให้ความร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีลมพักด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึก เย็นสบายนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราก็ เดินจากเขาลูกนี้นะคะที่อยู่ตรงกลางนี้นะแล้วก็เราก็ค่อยๆเดินมานะคะแล้วเราก็อยู่บนที่สูงๆแล้วนะคะเราก็จะสามารถมองเห็น เขาเนาะเมื่อกี้ลูกที่เราเดินมานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็คือยังมีแบบหมอกควันเนาะเราไม่สามารถมองเห็นแบบทัศนียภาพแบบไกลๆได้นะคะ ก็มองไปที่ไหนก็แบบจะเห็นแบบ มีหมอกแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็เดินมาไกลแล้วนะคะ เดินมาไกลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถ้ายืนอยู่บริเวณนี้นะคะ เราก็สามารถมองเห็น บ้านของเราเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันจะมีแบบมีหมอกหมอกแบบนี้เนาะ ทำให้เราแบบไม่สามารถมองแบบทะลุไปแบบไกลๆได้นะ เดี๋ยวเราจะลองดูเนาะ ชี้ให้ดูว่าบริเวณที่แบบ นี่ อันนี้ก็คือเราอยู่อีกฝ้านึงเลยนะคะ ซึ่งก็ไกลมากนะ อันนี้คืออยู่อีกฝ้านึงเลย เราก็อยู่อีกฝ้านึงนะ ไอ้ที่แบบเราถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็มองเห็นแบบขาวๆตรงนี้นะคะ ขาวๆตรงนี้นะ ที่แบบมองเห็นขาวๆตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านของเราเนาะ อันนี้คืออยู่คนละฝ้ากันเลย ด้านที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนาะ ด้านนู้นที่แบบสีขาวๆตรงนั้นจะเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็มาไกลแล้ว <laughs> ไกลมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินกลับบ้านกันเนาะ แต่อันนี้คือถือว่ายังไกลอยู่นะ ก็ยังคนละฟากอยู่เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะ <laughs> เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากๆเลย เราก็เดินมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็จะว่ายังไงดีอะ ก็ถือว่าเราก็เดินมาทั้งวันนะคะ อากาศก็ร้อนแล้ว เริ่มร้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะแบบเราเดินเดินเดินแบบเนี้ย มันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วมันทำให้เราร้อนนะคะ เดี๋ยวก็เราจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว ก็ถือว่าเดินทั้งวันนะคะ เด็กๆที่เราพามาก็รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ ก็อีกแป๊บนึงก็น่าจะถึงบ้านของเราแล้วนะคะ ยังไงก็คลิปนี้นะคะ ก็ลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ